หากจะพูดถึงฟุชิงุโระ โทจิ เขาคือตัวละครที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ของโลกผู้ใช้คุณไสยครับ เพราะในขณะที่คนอื่นสู้ด้วยพลังเวทมนต์ โทจิกลับใช้เพียงร่างกายมนุษย์ และอาวุธในการต้อนคนเก่งระดับโลกจนมุม ชายผู้ถูกขนานนามว่า มือสังหารผู้ใช้คุณไสยค่ะ 1. ขยะของตระกูลเซนอิง โทจิเกิดมาในตระกูลเซนอิง ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ที่บ้าอำนาจและตัดสินคุณค่าคนจากพลังไสยเวท แต่โทจิเกิดมาพร้อมกับสภาวะที่เรียกว่า ข้อผูกมัดแห่งสวรรค์แบบสมบูรณ์ สิ่งที่สูญเสีย เขาไม่มีพลังเวทเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งถือเป็นเรื่องอัปยศที่สุดในตระกูล สิ่งที่ได้มาเพื่อแลกกับการไม่มีพลังเวท ร่างกายของเขาจึงถูกยกระดับจนถึงขีดสุด มีพละกำลัง ความเร็ว และประสาทสัมผัสเหนือมนุษย์ รวมถึงมีภูมิคุ้มกันการตรวจจับด้วยพลังเวท เหมือนเป็นล่องหนในสายตาผู้ใช้คุณไสยค่ะ เขาถูกคนในตระกูลดูถูก เหยียดหยาม และทำร้ายสารพัด รวมถึงการถูกโยนลงหลุมวิญญาณคำสาปจนได้แผลเป็นที่มุมปาก จนสุดท้ายเขาตัดสินใจละทิ้งตระกูลออกมา 2. จุดเปลี่ยนและการแต่งงาน หลังจากออกจากตระกูล โทจิใช้ชีวิตเป็นนักฆ่ารับจ้างและนักพนัน จนกระทั่งเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง จากตระกูลฟุชิงุโระ เธอเป็นคนเดียวที่มองเห็นตัวตนของโทจิมากกว่าแค่เครื่องมือฆ่าคน โทจิเริ่มอ่อนโยนลง และยอมเปลี่ยนไปใช้นามสกุลภรรยา แต่ความสุขก็สั้นนัก เมื่อภรรยาของเขาเสียชีวิตหลังจากให้กำเนิดลูกชาย ฟุชิงุโระเมกุมิ โทจิจึงกลับเข้าสู่วังวนแห่งความมืด กลายเป็นคนเสเพที่จำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อลูกตัวเอง 3. ภารกิจสังหารร่างหล่อเลี้ยงดาว เหตุการณ์ที่ทำให้เขาเป็นตำนาน คือการรับงานจากกลุ่มลัทธิบันไซ เพื่อสังหารอามาไนริโกะ ซึ่งในตอนนั้นมีโกโจซาโตรุ และเกะโทซึงูรุเป็นผู้คุ้มกัน โทจิแสดงให้เห็นว่า สมองและประสบการณ์สำคัญแค่ไหน เขาใช้วิธีปั่งประสาทให้โกโจไม่ได้นอนตลอดหลายวัน เพื่อให้พลังลดลง ใช้พลิกฟ้าซึ่งเป็นอาวุธยกเลิกวิชาอาคม แทงโกโจจนเกือบตาย เขาสามารถเอาชนะทั้งโกโจและเกะโทได้ในวันเดียว ซึ่งถือเป็นวีรกรรมที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน 4. วินาทีสุดท้ายและการตื่นรู้ ความผิดพลาดเดียวของโทจิคือความทิฐิครับ ในตอนที่โกโจฟื้นกลับมาด้วยวิชาไสยเวทย้อนกลับ โทจิต้องเลือกระหว่างการหนีหรือการสู้ แต่ด้วยความแค้นที่มีต่อโลกของผู้ใช้คุณไสยที่เคยปฏิเสธเขา เขาจึงเลือกที่จะสู้เพื่อพิสูจน์ว่า คนธรรมดาอย่างเขาก็ชนะยอดฝีมือได้ สุดท้ายเขาพ่ายแพ้ต่อท่ามุราสกิ ก่อนตายเขาได้ฝากฝังเมกุมิไว้กับโกโจ เพื่อไม่ให้ลูกชายต้องมีจุดจบแบบเดียวกับเขาในตระกูลเซนอิง